สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ เรามาชมกระเป๋าหนังวัวสวยๆกันนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะเราเห็นนำกระเป๋าลองชอมหนังวัวไซส์ใหญ่ที่เพิ่งผลิตมาใหม่ล่าสุดนำมาอัปเดตให้พี่ๆได้ชมกันอีกหนึ่งงานแฟชั่นยอดนิยมนะคะ พี่ๆขาผลิตจากหนังวัวแท้สีที่หนึ่งนะคะ ก็จะเป็นสีดำหนังแก้วนะคะ พี่ๆขาโอ้โหสวยมากน้องเอ๋ให้พี่ๆดูตัวแม่แบบสักนิดหนึ่งนะคะ พี่ๆขาคือตัวเนี้ยมันเป็นงานที่แบบเห็นคนถือกันเยอะมากเลยนะคะ ไปไหนมาไหนก็ เห็นเห็นค่อนข้างบ่อยแล้วใบหนึ่งก็ไม่ใช่ราคาเบาๆนะพี่ๆนะ อันนี้อ่าน้องเอ๋ให้ดูราคาในเว็บไซต์อ่าห้าพันเก้าร้อยบาทนะคะ
เก้าร้อยเหรียญค่ะ
ห้าห้าพันเก้าร้อยเหรียญ <laughs> ไม่ใช่ห้าพันเก้าร้อยบาทห้า
สองแสน
ห้าพันเก้าร้อยเหรียญราคาอยู่ที่สองแสนนะคะพี่ๆขาอันนี้ก็ก็อันนี้คือราคาที่ต่างประเทศนะคะอ่าถ้าในบ้านเราก็มีเนาะหลักหมื่นหมื่นกว่าบาทอย่างนี้นะคะพี่ๆขาวันนี้น้องเอ๋ก็เอาไซส์ใหญ่ที่เพิ่งผลิตมาใหม่ให้กับพี่ๆนะคะ แล้วลายตัวเนี้ยคือเป็นลายแม่น้ำไนล์เป็นลายจระเข้นะลูกค้าน้องเอ๋หลายท่านเนี่ยเข้าใจผิดว่าอันนี้คือหนังจระเข้นะคะ พี่ๆขาคิดดูว่าสวยขนาดไหนเหมือนขนาดไหนเนียนขนาดไหนคิดดูเอาเป็นหนังแก้วเป็นหนังวัวนะคะ แต่ว่าน้องเอ๋ใส่ลายจระเข้ให้หนังแก้วมีสีดำอย่างเดียวแล้วน้องเอ๋มีแค่ห้าใบ ถ้าเกิดว่าพี่ๆชอบนะคะ ชื่นชอบงานหนังแท้ดีไซน์สวยแฟชั่นทันสมัย ให้ตัดสินใจเร็วเลย เพราะว่าราคาจากน้องเอ๋เป็นราคาที่ถูกที่สุดนะคะ ใบนี้กว้างล่าง เก้า นิ้วกว้างบน สิบสาม นิ้วสูง แปด นิ้วหนา ห้า นิ้ว ราคางานตัวนี้ถ้าเป็นที่ต่างประเทศนะ จะอยู่ที่ สองแสน กว่า อยู่ที่ต่างประเทศอยู่ที่ สองแสน กว่า ซึ่งพี่ๆเปิดในเว็บไซต์ต่างๆ พี่ๆก็จะเจอราคานะคะ ก็ มีมีหลายราคา มีหลายราคา อ่ะอันนี้คือราคา ตัวแท้นะ ตัวแท้ original นะพี่ๆนะ original tote bag นี่นะ นี่นี่เขาเขียนไว้เนี่ย original นี่นะ อ่า คิดเป็นเงินไทยอยู่ที่ สองแสน คือวัตถุดิบเนี่ยของเห็นใส่หนังวัวให้กับพี่ๆในราคาพิเศษ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น โอ้โห สีดำหนังแก้ว ลายท้องจระเข้แม่น้ำใน พี่ๆขาอ่ะหนูมีแค่ห้าใบ ถ้าชื่นชอบรุ่นนี้นะ แคปภาพทักแชทหาน้องเอ๋ได้เลยนะคะ พี่ๆที่รับชมน้องเอ๋ทาง YouTube นะคะ น้องเอ๋จะทิ้งเบอร์โทรศัพท์ไว้ให้ทุกคลิปเมมเบอร์น้องเอ๋เสร็จแล้วทักหาน้องเอ๋ทาง LINE ได้เลยค่ะ ไปต่อกันที่สีต่อไป น้องเอ๋จะเริ่มส่งของอีกทีวันที่สอง
ลดราคาแล้ว
อันนี้อ่ะราคาในไทย
ลดแล้วในแอป
ลดแล้วในแอป อันนี้ถูกๆเลยนะ ลดแล้วในแอป หกพันสามร้อย บาทหนังวัวเหมือนกัน อ่า พี่ๆขาที่น้องเอ๋ก็ผลิตให้กับพี่ๆนะ หนึ่งพันหกร้อย หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาท เริ่มส่งของอีกทีวันที่สองนะคะ ท่านไหนจะสั่งอ่าจะสั่งรุ่นนี้ไว้ก็สั่งได้เลย เพราะว่าหลายๆท่านก็มาอยู่บ้าน หลายๆท่านก็นัดส่งของวันที่สองวันที่สามค่อนข้างเยอะเลยนะคะ สีน้ำตาล two-tone ค่ะพี่ๆค่ะ รุ่นนี้เขาจะไม่มีสายสะพายนะ เน้น เน้นอ่าคล้องแขน เน้นถือปล่อยอย่างนี้นะคะ ไซส์ใหญ่ใส่ของได้เยอะ ขึ้นไหล่ได้นะพี่ๆนะ ขึ้นไหล่ได้นะคะ สีน้ำตาล two-tone ตัวนี้จะเป็นสีน้ำตาลเข้ม ตัวหนังเนี่ยเป็นหนังนิ่มนะพี่ๆนะอ่าทรงเขาจะไม่ใช่ทรงแข็งนะ เขาจะนิ่มเหมือนผ้าเลย กระเป๋าเนี่ยจะสามารถแบบว่ายืดได้หดได้อย่างที่น้องเอกขยำให้ดูอย่างนี้เลยนะคะโอ้โห หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาทมีบริการเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มและมีของแถมให้ทุกออเดอร์พี่ๆจ๋าถ้าชื่นชอบนะคะให้ตัดสินใจเลยเพราะว่ารุ่นนี้คือรุ่นที่ขายดีมากไซส์เล็กอะค่ะขายดีมากไซส์ใหญ่เพิ่งมาเป็นครั้งแรกไซส์ใหญ่เพิ่งมาเป็นครั้งแรกแล้วน้องเอ๋ผลิตให้นะคะก็คือใส่หนังวัวแท้ให้เนี่ยพี่ๆมันเป็นอะไรที่แบบคุ้มค่ามากๆเลยนะคะซับในก็จะเป็นซับผ้านะคะพี่ๆค่ะหูหิ้วนะคะแล้วก็ฝากระเป๋าเนี้ยก็เป็นหนังวัวแท้นะคะเป็นงาน two-tone ไปต่อกันที่สีต่อไปนะคะสีต่อไปจะเป็นสีน้ำตาลทองอุ้ย สวยมากเลยทรงเขาจะเป็นทรงนิ่มนะพี่ๆนะจะไม่ใช่ทรงแข็งนะคะเพราะฉะนั้นเวลาใช้ก็จะแบบมีความแบบว่านุ่มพลิ้วมีความพลิ้วอะอ่าทรงเขาจะพลิ้วๆอารมณ์ให้แบบเหมือนผ้าเลยแต่อันนี้คือหนังวัวแท้ร้อยล้านเปอร์เซ็นต์หนังวัวที่ร้านน้องเอกก็ได้รับการตอบรับที่ดีทุกรุ่นเลยนะคะขายมา ในโลกออนไลน์เฉพาะหนังวัวเนี่ยโอ้โหเกิน หกเจ็ด ปีนะคะหกถึงเจ็ด ปีได้ที่ขายหนังวัวนะคะพี่ๆแล้วลูกค้าเนี่ยถามหาหนังวัวกันเยอะมากเพราะว่าแข็งแรงทนทานสวยถ้าเกิดว่าชอบแบบเรียบๆนะคะพี่ๆค่ะด้วยความที่ในร้านน้องเอกก็จะมีหนังหลากหลายชนิดใช่ไหมคะก็มีทั้งปลากระเบนหนังงูหนังจระเข้หนังแต่ละชนิดก็มีเป็นไข่มุกเป็นกระดูกเป็นลายท้องเป็นเกล็ดอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะแต่ถ้าเป็นหนังวัวเนี่ยค่ะคือความสวยของเขาก็จะสวยแบบเรียบๆนะไปต่อกันที่สีต่อไปค่ะเป็นสีแดงไวน์ two-tone อุ้ยสวยมากสวยมากพี่ๆค่ะ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาทเนี่ย ถูกตาแตกแบบหาที่ไหนไม่ได้ถูกตาแตกแบบหาที่ไหนไม่ได้แล้วนะคะพี่ๆขาราคาแบบนี้สุดยอดมากใบเบิ้ลเริ่มเทิมเลยใส่กระเป๋าตังยาวนะคะได้สบายจุของได้เยอะพี่ๆขาจะหากระเป๋าหนังวัวแท้ดีไซน์สวยแฟชั่นทันสมัยที่ดูหรูหราดูแพงดูหรูหราดูแพงดูอลังการดูเป็นงานราคาหลักหมื่นหลักแสนน่ะคือตัวแท้ original ที่แบบต่างประเทศเนี่ยสองแสนกว่าเลยนะพี่ๆนะหนูเปิดในเว็บไซต์ดูนะเมื่อกี้ ห้าพันเก้าร้อย เหรียญเลยนะคะพี่ๆค่ะอุ้ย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 สวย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 ค่ะไปต่อกันที่สีต่อไปค่ะสี blue jean น้องเอ๋มีแค่สีละห้าใบนะคะแล้วราคาน้องเอ๋ก็ดีมากพี่ๆค่ะถ้าสนใจสีไหนให้พี่ๆตัดสินใจได้เลยนะคะงานดีงานสวยทรงสวยหนังนิ่มมือมากทรงนิ่มแบบพลิ้วอ่ะดูสวยดูพลิ้วอารมณ์แบบพี่ๆค่ะคือเขาผลิตให้แบบ ให้แบบ มีความพลิ้วมากอ่ะแล้วตัวหนังคือสวยมากถ้าหนังไม่สวยจริงจะมาผลิตงานพลิ้วๆอย่างนี้ยากนะคะพี่ๆค่ะเห็นไหมหนังมันต้องสวยและหนังมันต้องคืนรูปเนี่ยดูดีดูสีตัวนี้เป็นสีบลูยีนนะคะไปต่อกันที่สีต่อไปค่ะสีต่อไปนะคะเป็นสีดำดำดูโทนอุ้ยสวยอะคือความแฟชั่นตัวนี้ต้องบอกเลยว่าไม่ว่าจะเป็นสาวรุ่นไหนนะคะวัยไหนได้เห็นรุ่นนี้ก็คือต้องถูกใจในเรื่องของการใช้งานนะคะแต่ว่าราคาจากเหมือนเนี่ยพี่ๆถือว่าเป็นราคาที่แบบเบามากไม่รู้จะเบายังไงของแถมนะพี่ๆขาน้องเอ๋ก็จะมีขาจระเข้แท้ช่วงนี้ของแถมนะเป็นขาจระเข้แท้ซึ่งของแถมของน้องเอ๋นะคะก็จะมีอ่าเป็นหนังแท้คอยสลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันไป แต่ละชิ้นต้นทุนในการผลิตสูง หายากขาจระเข้ตัวนี้ขึ้นห้างเป็นพันนะคะพี่ๆของแท้เลยนะ โอ้โห ของแถมอึ้งทึ่ง เลิศอ่ะไปต่อกันที่สีต่อไปค่ะว้าวสีต่อไปคือสีน้ำเงิน พี่ๆค่ะสวยมากเลยอะซับในนะคะ เป็นเหมือนกันทุกใบพี่ๆดูความพลิ้วดิหนังแบบนี้คือถ้าฟอกไม่ดีทำไม่ดีจะมาทำทรงพลิ้วๆทรงนิ่มแบบนี้ไม่ได้นะ ดูหนังเห็นไหมหนังแบบนี้คือเป็นหนังคุณภาพดีเลยอะให้ความสัมให้ให้แบบผิวสัมผัสที่นุ่มอะแล้วสามารถคืนรูปได้เพราะว่ารุ่นนี้ต้องผลิตเป็นแบบนี้นะพี่ๆรุ่นนี้ต้องผลิตเป็นทรงนิ่มแบบนี้นะคะโอ้โหสวยมากเลยค่ะพี่ๆขาสีนี้นะถ้าชื่นชอบทักมาหาน้องเอ๋ได้เลย สีสุดท้ายนะคะสวยหวานมากสีชมพู มีน้อยมากนะคะพี่ๆค่ะรุ่นนี้ราคาเบามากหนังแท้อยากให้ได้อยากให้โดนอยากให้ได้ลองสัมผัสซึ่งน้องเอ๋ขายถูกมากหาที่ไหนไม่ได้แล้วพี่ๆค่ะในราคาแบบนี้หนังแท้หนังสวยแข็งแรงทนทานใช้งานได้เป็นสิบปีมีแต่สีสวยๆทั้งนั้นพี่ๆคุ้มค่าแน่นอนคุ้มค่าในเรื่องของวัตถุดิบที่สวยแล้วก็โดดเด่นคุ้มค่าในเรื่องของระยะเวลาในการใช้งานแข็งแรงทนทานเพราะว่าวัตถุดิบหนังวัวแท้ต้นทุนสูงอยู่แล้วพี่ๆไปดูรถยนต์นะคะตัวท็อปเบาะเป็นเบาะหนังพี่ๆไปดูเฟอร์นิเจอร์นะคะเฟอร์นิเจอร์ที่หัวตรงหัวเตียงที่ผลิตจากโซฟงโซฟาที่ผลิตจากหนังวัวตัวเป็นแสนพี่ๆไปดูกระเป๋างานแฟชั่นที่เป็นหนังวัวนะคะส่วนมากจะอยู่ที่ แปดเก้าพัน หนูให้แบบถูกๆเลยนะถูกที่สุดประมาณ สามพัน กว่าบาทอ่าแปดเก้าพันหมื่นกว่าแสนสี่ห้าแสนก็มีนะคะงานหนังวัวเป็นงานที่ไม่มีเอาอยู่ตลอดเรียบเรียบหรูดูดีอยู่ตลอดแต่ราคาจากน้องเอ๋เนี่ย หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาทถือว่าถูกที่สุดนะคะพี่ๆขาชอบสีไหนทักหาน้องเอ๋ได้เลยขอบคุณที่รับชมคลิปวิดีโอของน้องเอ๋ด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ